เรื่องเล่าผ่านเฟซบุ๊กของอุ๊งอิ๊งชินวัตรลูกสาวคนเล็กของนายกทักษิณชินวัตร เล่าว่าเพิ่งผ่านวันเกิดของคุณพ่อมาไม่นานขอแอบเล่าความประทับใจในตัวคุณพ่อเพิ่มหน่อยนะคะ พ่อคือนักเล่าประจำบ้าน คุณพ่อมักจะแชร์ให้ลูกๆฟังอยู่เสมอ พ่อจะโทรหาทุกคนพ่อจะเล่าซ้ำๆโทรติดใครก่อนก็เล่าก่อนเล่าทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องจีบกับคุณแม่ใหม่ๆวีรกรรมช่วงเรียนเรื่อยมาจนถึงการลงพื้นที่ความสนุกและความภาคภูมิใจที่ได้ไปคลุกคลีกับประชาชน การเล่าที่พ่อจะอินที่สุดคือเวลาพ่อคิดนโยบายอะไรได้พ่อจะโทรบอกลูกก่อนเลยอย่างเช่นเล่าว่า ลูกรู้ไหม คนที่เขาต้องไปวิ่งยืมเงินคนอื่นมารักษาโรคอีกหน่อยเขาจ่ายแค่30 บาท เขาก็จะหายป่วยได้เขาจะได้ผ่าตัดโดยเสียเงินแค่30 บาท อิงก็ถามกลับว่าจริงเหรอพ่อมันจะเกิดขึ้นเหรอ และพ่อก็ตอบกลับว่า พ่อทำได้ลูกคอยดูนะ สิ่งหนึ่งที่เราได้รับจากคุณพ่อมาเต็มๆคือการมีแรงบันดาลใจเสมอมีความหวังในวันนี้เพื่อสร้างพรุ่งนี้ให้ดีขึ้น เรื่องเล่าของพ่อก็ยังมีอีกมากเล่าวันเดียวก็คงไม่จบ ซึ่งเรื่องเล่าเหล่านี้เราอยากแบ่งปันและตีแผ่ออกไปให้ทุกคนได้สร้างแรงบันดาลใจร่วมกัน เพราะเราทุกคนต้องมีความหวังในวันนี้และพรุ่งนี้ค่ะ นี่คือการโพสต์ของลูกสาวคนเล็กของนายกทักษิณชินวัตร อดีตนายกที่มาจากประชาชนอย่างสวยสดงดงามในระบอบประชาธิปไตยและ มีคุณูปการให้กับประชาชนอย่างมหาศาล